สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปเมื่อกี้หลุด คลิปเมื่อกี้หลุดนะคะ พี่ณี มาหาหมอ ไม่ใช่มาหาหมอนะ มาหาพยาบาล เขา ที่เขาเออ ต้องมาให้ยาทุกสองอาทิตย์นะ เมื่อกี้ทำคลิปแล้ว แต่ทีนี้มันกดไปกดมาคลิปหลุด เอออัตเนต มันขัดข้อง อันนี้พี่ณีก็มีเวลาประมาณ สี่สิบนาทีเนาะ มาก่อนเวลา ก็เลย มาเดินคุยกันก่อนเนาะ คลินิกของพี่ณีก็เนี่ยตึก เนี่ยตึกเนี่ย อยู่ในตึก ตึก อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลข้างหน้า ก็จะเป็นโรงพยาบาลเออพี่เว่นะ คือต้องมีประกันเออ ประกันชั้นหนึ่งเนาะ ที่จะนอนเออคลินิกนี้ได้ แต่ตอนแรกพี่ณีว่าจะมานอนคลินิกนี้เนาะ ตอนนี้เราไปโรงพยาบาลใหญ่ก็เลยเขาส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ เราก็เลยไม่ต้องเออ ไม่ต้องมานอน เราก็เลยไม่ต้องมานอนเออ นอน ที่นี่ <laughs> เพราะมันแพง <laughs> สงสารประกันเขานะคะทุกคน เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนาะ เออ ลุงจ๋อย ลุงจ๋อยนะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ที่เออ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปพี่ณีแล้วก็ติดตามชีวิตของพี่ณีก็จะรู้ว่าลุงจ๋อยคือใครนะคะ ก็ก็ก็เป็นผู้ชาย หนึ่งคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของพี่ณี แล้วตอนนี้เออ เขา เขาจะไปเออ เออ หาลูกสาวเขา นะคะ ลูกสาวของเมียคนที่สองที่เขาไปเรียนอยู่ เอ่ออีกประเทศหนึ่งเนาะ แล้วนี่เขาจะไปจัดคริสต์มาสที่นู่น เขาก็จะเดินทางวันพรุ่งนี้ เขาก็เลยเออ มาโทรเขียนมาว่า เขาจะไป ทำจัดคริสต์มาส ก็จะไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ เออ จะแวะมาหา <laughs> แวะมาหา มีธุระคุยด้วย เธออยู่บ้านไหม ก็เลย ไอ้เราก็คิดว่า เราก็คิดว่าจะเจอแกไหม จะเจอแกไหม จะให้แกเจอไหมอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็เลยเออ คิดอยู่สักพักหนึ่ง เราก็เลยคิดอยู่พักหนึ่งเออ ดูซิว่าแก ถ้าไม่มีธุระอะไรแกก็จะไม่ค่อย เออขอเข้ามาคุยด้วยเนาะ ก็เลย พักหนึ่งเราก็เพลียๆด้วยนอนทั้งวันเนาะ ก็เลยบอกโอเค ก็ให้แกมา พอแกมา เออ สักพักปกติแกก็จะไม่มานั่งเนาะตอนนี้ ก็เลยถามเป็นเพื่อมารยาท ก็เลยถามแกเพื่อมารยาทว่าเธอ เออจะดื่มกาแฟไหมทดลองดู แกก็บอกโอเค ดื่มก็ได้ แกยังมีเวลาอยู่เนาะ แล้วก็มีการสนทนากันนะคะทุกคน ก็สนทนากันกับลุงจ๋อย ก็ได้สนทนากันกับลุงจ๋อย แกก็บอกว่าแกไปอาทิตย์นึง แล้วก็ถามว่าจะไปกับใคร แกบอกว่าไปเจอกับภรรยาคนที่สองของแก เพราะว่า เออ เขาได้ลูกด้วยกันเนาะ ก็จะไปจัดคริสต์มาสที่นู่น บอกอ้าวไม่เอาแฟนไปด้วยเหรอ แกก็บอกว่าแฟนแก ไป กลับไปบ้านเขา ไปจัดคริสต์มาสที่บ้านเขาประเทศเขาเนาะ ก็ยุโรปนี่แหละ ก็แถบยุโรปนี่แหละ แต่เขาคงจะไม่ได้กลับมาลุงจ๋อยพูดเนาะ ว่าเขาเขากลับมาก็เรื่องของเขา แต่ว่าเขาไม่ได้กลับมา เพราะว่าไม่ได้ให้กุญแจบ้าน ผู้หญิงไปเนาะ เราก็บอกอ้าว ทำไมล่ะ แกเหมือนว่าจะจับมือเราไปเออ เหมือนว่าแก จะขอจะดึงมือเราไปจับ เราก็ เอามือออกนะคะ พี่ณีก็เอามือออกไม่ให้แกจับเนาะ ดูท่าทางแกว่าแกจะพูดอะไร แกก็บอกว่า แกถามหัวใจแกดูแล้วว่า ปัญหามันอยู่ที่ไหน <laughs> เดี๋ยวพี่ณีจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวข้ามถนนก่อน <laughs> ข้ามถนนก่อน แกก็ถามว่า เออแกพูด แกพูดว่า แกเป็นคน เออ แกไม่มีความสุขเนาะ แกทำงาน แกวิ่ง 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 แกเหนื่อยเนาะ เออ แก แกพลาดเนาะ แกบอกว่า ตอนแรกแกจะไม่ไปเนาะ เออ หาลูกแกแต่แกตัดสินใจไปเพราะว่า เออ เพื่อจะให้ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านแก ก็แยกกัน แกบอกว่า แกคิดอยู่นานเนาะ ว่า สิ่งที่มีอยู่อยู่ใกล้ๆกับเออ กับไม่มองนะไปมองคนบ้านไกลก็บอกปัญหามันไม่จบแกว่างี้ ปัญหาไม่จบแล้วแกบอกแกหนักใจมากๆแกก็บอกว่าเออครั้งนี้แกบอกแกกลับมา กลับมาแกก็จะมาหาพี่ณี <laughs> แกคิดยังไงคะทุกคน พี่ณีก็เลยบอก ก็บอกว่าถ้าเธอมีเวลาเราคุยกันเนาะ ในฐานะที่ว่าเธอก็ดีกับฉันเยอะแยะ แล้วเราก็ เป็นเพื่อนกันที่ดีมาหลายปีเนาะ พี่ณี บอกกับแกว่า ตรงๆเนาะ คือพูดกันตรงๆเลยว่า ฉัน ถึงแม้ว่าวันนี้ฉันจะอยู่คนเดียว แต่เธอรู้ไหมว่าการอยู่คนเดียวมันก็ดีนะ เธอก็ลองเออเธอเคยอยู่คนเดียวหรือไม่เคยฉันก็ไม่รู้ชีวิตเธอลองหัดอยู่คนเดียวนะพี่ณีก็บอกแกนะว่า ทดลอง ทดลองอยู่คนเดียวดูสักพักไปเรื่อยๆในบ้านปลายชีวิตไม่ต้องไปวิ่งหาใครหรอก แล้วก็ เออ พี่ณีก็ บอกกับแกว่า พี่ณีมีความหวังกับผู้ชายหลายคนเยอะแยะที่เดินเข้ามาให้เออความหวังเรา แต่ผลสุดท้าย บทจะไปก็ไป บทจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย พี่ณีก็บอกว่าพี่ณีก็คงจะต้อนรับแก ในฐานะแฟนไม่ได้กลับมาก็ไม่ต้องมาหวังกับพี่ณีนะพี่ณีบอกว่าดีแล้วล่ะที่เธอมาคุยกับฉันเธอจะได้เออ สบายใจ เธอจะได้ไม่ต้องคิดผิด เกิดผู้หญิงคนนั้นเขากลับมา ให้ให้เขากลับมาเหอะเพราะเธอไปให้ความหวังเขาแล้วเขากลับไป บ้านเมืองไป บ้านเขา เขาก็คงไปจัดงานแล้วเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเธอก็ไปทำหน้าที่พ่อแต่เธอก็ไปกับภรรยาเออ เก่าของเธอ เนี่ยสิ่งที่ว่ามัน ไม่แน่นอน ก็คือเธอทำตัวอย่างเงี้ย คุณเป็นคนทำเองนะคุณเป็นคนเอาเขาเข้ามาผู้หญิงอะ คุณไปให้ความหวังเขาเขาจะดีไม่ดี คุณเดินเข้าไป เอาเขามาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเขามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเธอตั้งหลายเดือนพี่นีก็พูดนะว่า อย่าดึงฉันเข้าไป อย่าดึงฉันเข้าไปอย่าเธอกี่ครั้งแล้วที่เธอทำกับฉัน พี่นีบอกขอพูดขอพูดเลยนะว่า เพราะว่า ฉันพยายามทนุถนอมหัวใจคนคือฉัน เออไม่เคย ฉันจะพูดอะไรฉันก็ต้องคิด ฉัน ไปบ้านเธอเธอขอให้ฉันอยู่กับเธอ แต่ผลสุดท้าย เธอก็เอาผู้หญิงคนอื่นเข้ามา แล้ววันนี้เธอจะเอาผู้หญิงคนนั้นไปออกจากชีวิตเธอ เธอก็จะดึงฉันเข้าไปอีก พี่ณีก็พูดเนาะ แกก็บอก แกก็นั่งเนาะ แกก็บอก ก็เลยบอกว่า คำว่าเพื่อนมันจะอยู่ได้นาน อย่าดึงฉันเข้าไป เพราะว่าฉันกำลังจะสบายสบาย ฉันอาจจะไม่สบายในร่างกาย อาจจะขัดสนเรื่องเงินทอง แต่ฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้ อย่าเดินเข้ามาในชีวิตฉัน แบบแบกภาระเลย แล้วก็ ก่อนที่จะเอาผู้หญิงคนนั้นออกจากชีวิตพูดคุยกับเขาดีๆ อย่าให้ความหวังเขา เมื่อเขาหอบลูกหอบเต้ามา ความหวังกับเธอ อย่าใช้ เอ่อ การตัดสินโดยดึง อย่างเธอจะดึงฉันเข้าไป ไหนจะลูกเธอเมียเธอไหนจะอะไรสารพัด แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ นะคะ ฉันยังอยู่ตรงนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ พี่ณีก็พูดนะ เธอก็ต้องคิดดีๆในการ เอ่อ จะเขี่ยคนออกไป จากชีวิต อย่าเอา เพราะว่าวันเธอเอาดึงฉันเข้าไป ถ้าสมมติว่า ฉันคิดว่าเออ ฉันไปกับคุณก็ว่า อย่างน้อย เธอก็ช่วยเหลือฉัน เออบินฉันเยอะอะไรอย่างนี้ฉันยอม แต่ก็เหมือนว่าฉันเดินเข้าไป ในฐานะที่ว่า ไปฝางทางที่จะไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเหมือน อย่าทำแบบนี้พี่ณีบอกอายุเราเยอะแล้วแก่แล้ว คุณรู้ไหมว่าการตัดสินใจ หญิงชายอ่ะจะตัดสินใจ มันไม่ใช่ของเล่น อายุป่านนี้แล้วเธอจะมาเอาเมียของเธอที่มีลูกด้วยกัน เป็นเออ เป็น เป็นหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนอื่นเป็น เออ เมื่อ ไปไม่ได้ เมื่อไม่นั่น ภาระหนัก คุณก็จะเขี่ยเขาทิ้ง มันก็ไม่ได้แล้วจะเอาฉันเข้าไป เออ ช่วยเขี่ยฉันก็ไม่เอานะวันหนึ่งเธอก็เขี่ยฉัน ฉันขออยู่แบบนี้ในชีวิตของฉันดีฝ่า ก็ไปเที่ยวไปจัดอะไรให้มีความสุขแล้วกลับมา ก่อนจะเลิกกับผู้หญิง ก็ ขอให้คุยกันนะ อย่ามาพูดว่า อย่ามาใช้คำนี้กับฉัน เพราะว่า ฉันมีมนุษยธรรมดีอยู่ในหัวใจ เดี๋ยวพี่ณีเข้าไปหาหมอกันเดี๋ยวขึ้นไลฟ์แล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะทุกคน นี่แหละผู้ชาย ก็บอกแกไปครั้งหนึ่งว่า ผู้หญิง ก็คือผู้หญิง แต่การที่ว่าจะมีภรรยาให้มีความสุขหรือว่าเป็นแฟนกันจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันต้องหนักแน่นทั้งคู่ แล้วอย่ามาพูดว่า แต่ฉันก็อยากจะพูดให้เธอฟังว่า ถึงฉันจะพิการถึงฉันจะยากจนแต่มนุษยธรรมในหัวใจฉันมีไอ้ตรงที่ว่า ถ้าฉันอยู่กับใครฉันก็อยู่ฉันก็บอกฉันรักใครฉันก็จะรักถึงไม่รัก การ take care ดูแลน่ะ ผู้หญิงไทยเขาจะดูแลผัวดีที่สุด เขาจะมีบุญคุณเขาจะ เออ หนักแน่นเนาะ แต่เมื่อเธออายุจะแปดสิบแล้ว <laughs> ก็บอกแกนะเธอยังไม่รู้อะไรเลยเธอก็ไม่ต้องหรอกไปหาเมียหาผู้หญิง ไม่ไม่งั้นชีวิตของเธอก็จะปัดอยู่งั้นแหละ มันก็จะปัดอยู่งั้นแต่ มันคือเธอกางมุ้งไม่ดีเนาะ <laughs> พูดเอาคำว่ากางมุ้งพูดไม่เป็นหรอกภาษา ก็บอกแกว่า ทำอะไรทำให้ดีๆเพราะว่าอย่าไปคิดที่หลัง ไต่ตองเราอายุเยอะแล้วอย่าไปคิดว่าเออเขาเป็นเมียฉันก็เป็นแม่ของลูกอันนี้คือลูกฉันผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอถึงได้เป็นอย่างเงี้ย ก็เลยเธอรู้ไหมว่าการไปให้ความหวังเขา แล้ว เมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้คุณก็จะ ไปปัดออกเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์ ช่วงไหนแล้วเราคุยกันนะสวัสดีค่ะพี่ณีก็จะเข้าหาหมอกัน <laughs> ไม่ใช่หาหมอไปให้ยา <laughs> สวัสดีค่ะ